สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ มาเรียนรู้เรื่องของการสร้างป้ายโฆษณาหรือแผ่นแบนเนอร์ป้ายโฆษณาประกาศต่างๆนะครับด้วย เอ ไอ ที่ชื่อ Nano Banana Pro นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดจาก Google นะครับซึ่งตอนนี้นะเปิดให้พวกเราได้ใช้กันแล้วนะครับ ปัญหาที่เราเคยเจอในการสร้างภาพโปสเตอร์ที่เป็นภาษาไทยก็คือ เวลาเราทำภาพโปสเตอร์นะครับ และมีข้อความภาษาไทยนะมันมักจะ Nano Banana รุ่นปัจจุบันเนี่ยครับที่เราใช้อยู่เนี่ยภาษาไทยมันไม่ค่อยถูกต้องนะครับ มันส่วนใหญ่มันจะผิดนะตัวหนังสือมันจะเพี้ยนไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้ทาง Google ก็ได้แก้ไข แล้วก็นำมาใช้กับ Nano Banana Pro เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการใช้งานก็คือเรามาที่ Gemini นี่นะครับ Gemini บัญชีที่เรามีนะครับเปิดขึ้นมาแล้วเราก็สามารถสร้างโปสเตอร์ได้ทั้งจากภาพที่เรามี แล้วก็จากข้อความเลยโดยตรงเลยก็ได้นะครับ การตั้งค่าก็ไม่ยากอะไรนะครับ เราก็เริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ คลิกตรงนี้แล้วก็ไปเลือกข้อความหัวข้อที่บอกการคิดด้วยสาม Pro ตรงนี้นะครับนะจากนั้นก็มากดที่เครื่องมือตรงนี้ครับ แล้วก็ไปเลือกสร้างรูปภาพนะครับ จากนั้นเราก็สามารถที่จะเอารูปภาพที่เราต้องการสร้างขึ้นมาใส่ แล้วก็ใส่ข้อความได้ หรือเราจะสร้างจากข้อความที่เป็นพร้อมที่เราเตรียมไว้ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะสร้างจากข้อความที่เป็นพร้อมนะครับนะคำสั่งที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ ก็คือสร้างโปสเตอร์ขนาด สิบหกต่อเก้า การสร้างป้ายโฆษณาด้วย Nano Banana Pro มีข้อความภาษาไทยว่า คือผมจะทำป้ายเพื่อโปรโมทการคอร์สเรียนรู้ใช่ไหมครับ มีข้อความภาษาไทยใส่วงเล็บใส่อัญญประกาศนะครับว่าสุดล้ำทำป้ายโฆษณา สิบหกต่อเก้า ด้วย Nano Banana Pro ภายในไม่กี่วินาทีนะ ผมใส่ข้อความแค่นี้นะครับ จากนั้นก็กดส่งข้อความไปเลยครับ เราจะคอยดูนะครับว่า Nano Banana Pro เนี่ยเขามีความสามารถที่จะสร้างภาพ แล้วก็ใส่ข้อความภาษาไทยได้ถูกต้องแค่ไหนนะครับ ซึ่งตรงนี้นะขั้นตอนในการทำตรงนี้ใช้เวลาเพียงสั้นๆนะครับไม่นานนะครับเราสามารถที่จะคอยจากคลิปวิดีโอนี้เลยโดยไม่ต้องตัดต่อนะครับ เดี๋ยวเราคอยดูว่าภาพจะเป็นอย่างไรนะครับ ว่าจะดีกว่าที่เราเคยทำก่อนหน้านี้ไหมนะครับ ตอนนี้กำลังจะเสร็จแล้วนะครับ นี่เสร็จแล้วครับ ขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบดูนะครับ นี่ครับ ข้อความที่ผมกำหนดก็คือ สุดล้ำทำป้ายโฆษณา สิบหกต่อเก้า ด้วย Nano Banana Pro ภายในไม่กี่วินาที แล้วก็ยังมีแถมมาตรงนี้ว่า Nano Banana Pro ให้ด้วย แล้วก็รูปภาพประกอบนี่สวยงามเป็นระดับมืออาชีพเลยทีเดียวครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้ Nano Banana Pro เองก็พัฒนาขึ้นมาทำให้พวกเราที่ต้องการทำแบนเนอร์ทำป้ายโฆษณาหรือทำรูปภาพต่างๆนะครับ ก็ง่ายในการที่จะสร้างได้มากขึ้นนะครับ ตัวหนังสือก็ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นก็นี่เป็นข่าวดีที่มาบอกเพื่อนๆกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ ให้กำลังใจกับช่อง Pay for You ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ